สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ตามต่อที่ จากคลิปที่แล้วนะคะ ใกล้ถึงสระแล้วสระหนองแจงเมง เอ้า นี่ ธรรมชาติสวยงามนะคะ บริเวณนี้ก็เคยปลูกพายโคกช้างของเราทั้งสี่เชือกนะคะนี่ เดินมาฟาด เดินมวย เยอะวาดเยอะ นี่พี่ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้ ควานโอ๊ตก็ใจดี ถือหน่อยค่ะ เล่นโอ้เนาะ เฮ้ มาอีกแล้วมาประกบคู่อีกแล้ว สามีก็ให้ภรรยาไปก่อน เอ๊ะเนาะ นี่ นี่ ถึงแล้วสระหนองเจงเมง สระนี้ช้างสี่เชือกจ้อง ทั้งกินทั้งอาบ จีน่าวาดขี่จีน่าเปิดได้เอาแซงจีวาขี่ ฮะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ โอ้ วาสนาวิ่งเลย พี่ใหญ่ค่อยๆลงนะครับ
เอามา เอา ยืด มา
ถื
กูลง
อหันมาหาคอยนะ
กูลงกูเดี๋ยวลง
โอ้
กู มา
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ย ยืดมา
นึกว่าแต่จะได้อาบน้ำกับช้างซะแล้ว ค่ะขอบคุณนะคะพี่ใหญ่ใจดีมากเลย ให้ควานถือกล้องให้ก็ไม่ยอมถือ แล้วกินเสร็จเขาก็อาบน้ำกัน
แดงเป็นโมง
เนี่ยทำไมวันนี้ใจดีแท้ให้ขี่ช้างเนี่ย
ก็แลกกัน
<laughs> สงสัยเขาเบื่อนะคะเบื่อแม่ควานพูดบ่อย นี่ต้องพูดบ่อยแบบนี้เลยเขาถึงจะให้ขี่นี่ พูดให้บ่อยๆพูดให้มากๆเน้นจุด ตรงที่เราอยากจะได้นี่ต้องเน้นบ่อยๆถึงจะได้ ใช่ไหมควานโนต คุยด้วยเป็นไรไหมเออคุยด้วยน้อยนี่
คุยมากช้างกินน้ำอยู่
<laughs>
เสียสมาธิ
อย่าคุยมากช้างกินน้ำอยู่ เสียสมาธิช้างกินน้ำคนละเรื่องแล้วนี่ <laughs> มาคุยบ่อยแล้วเขาไม่เลี้ยวให้ <laughs> นี่มีอะไรพูดไหมนี่ นี่
เอาลงไปบ้านด้วย บ้านด้วยบ้านด้วย นี่อยู่ใกล้น้ำครับช้างต้องการน้ำครับอากาศร้อนเฮ้ยมามามาจะได้แม่เฮ้ย แม่ เฮ้ยมาเลย มาเถอะมาจะได้ไหมเท่า ไอ้ยิงคิวลงกี่มามามาเบนเอาไว้แม่ไหม ฮึบตีลังกาแล้วครับ ลังกาซะ
โอ้ดูวาสนาหัวทิ่มหัวตำอยู่นู่นเออ โอ้ ดู สุดยอดวาสนาของเรา นี่ แต่ว่าแต่หายใจไม่ออก เอาอีกแล้วยิ่งพูดยิ่งจะทำ ควานออสลงไปขัดตัวให้หน่อยนะเนอะ ให้แต่ช้างอาบน้ำตัวเองไม่อาบหรอก นี่ นี่
โอ้ยมาเฮ้ยอะไร อ่ะเท่าไม่ได้ละเฮ้ยไม่ได้ไม่ เฮ้ยนะไม่
จะไป เล่นตรงที่พี่ใหญ่กินน้ำนะคะน้ำมันจะฟุดน้ำมันจะ
เฮ้ย เฮ้ยนะ เฮ้ยไม่ละ เฮ้ยมือมา
ขุ่น
เฮ้ย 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 แล้วมันคิวไปคิวดิ้งด้วยมั้ยเฮ้ย เจ้ากี้ก็สั่งโดกี้เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย หวงมากภรรยา
โอ้ยเจ็บลงเลย
สามีคนนี้
โอ้ยเจ็บ
วาสนาหวงมาก นี่
โอ้ยเจ็บลงไหม
โอ้ขึ้นอีกแล้วนุ่น
โอ้ยลุงเฮ้ย
นุ่น ชอบนะเวลาอาบน้ำนี่เขาตะเกียกตะกายขึ้นบนปีนป่ายบนหลังพายสิริมงคล
เฮ้ยเจ็บลงไหม
นี่ เอาอีกแล้วนุ่นยกขา ยกล้อหน้าขึ้นแล้วนุ่น ปลาพยูนเลย นี่ ชอบมาก ถ้าอาบน้ำในสระนี้ในคลองนี่จะต้อง มีท่านี้ประจำนะคะ <laughs> นี่
โอ้ยเจ็บลงไหมลงลง ลงเจ็บ เจ็บเจ็บ
พี่ใหญ่ มุดหัว ตูดชี้โด่งไม่ได้ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษของช้างแต่ละเชือกสำหรับวาสนา
ดูตัวเจ็บลงไหมเจ็บหัวลงมุด
คอนออสไปมุดให้ช้างดูหน่อยวะมุดแบบไหนนี่
โอ้ยเจ็บลง ครับ โอ้ยเจ็บลงหัวมุดเจ็บลง
นี่
เดี๋ยวไป
นี่ขอบคุณนะคะควานโอ๊ตที่ให้ขี่ช้างวันนี้โอ้
มา
เดี๋ยวหอมแก้มครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
อมยิ้มแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ไหมเฮ้ย
เขิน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  โอ้ วาสนา เย็นชื่นใจสบายเนื้อสบายตัวนะคะอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวก็จะไปผูกไว้ตรงข้างล่างนั้นนะคะตัดต้นถอนมาให้แล้ว ไปแล้ววาสนาไปแล้ว ไปแล้วขอบใจขอบคุณมากพี่ใหญ่ ที่วันนี้จัดให้แม่ควาน ได้ขี่ เดินไปกันแล้ว เป็นภาพที่สวยงามนะคะ ช้างเดินบน ข้างบน สวยงามจริงๆนะคะนี่ โอ้ <coughs> โอ้ยแกเดินจะเตือนแต่ไหน นี่ เขาจะมาผูกไว้จุดนี้นะคะ ก็จะมีหญ้าตามคันนาพอที่จะให้ช้าง ได้กินนะคะ โอ้ดีใจกันใหญ่เลย โอ้ <laughs> เดินตาม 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 มีร่มให้อยู่นะคะ มีร่ม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ฝากโครงการทำบ้านให้กับช้างของเราทั้ง4เชือกด้วยนะคะ ก็จะดำเนินการในเดือนมีนาคมนะคะ ตอนนี้ยังขาดคะแนนอีกเยอะนะคะ แต่ถ้าคะแนนไม่ถึงที่เราตั้งไว้ เราก็ จะหาคะแนนทางอื่น มาช่วยอีกนะคะ ก็คะแนนทางอื่นก็คือนี่เราจะไป หา หยิบยื่น กู้ มาใน การสร้างบ้านให้กับพังพรทิพย์นะคะ เพราะพรทิพย์จะคลอดลูกประมาณเดือนกรกฎาสิงหานะคะ เราก็ มีโครงการที่จะทำบ้านให้กับเขานะคะ แต่ทางเจ้าของเขาก็มีบ้านให้อยู่นะคะ แต่เรา ไม่อยากเอาไปไว้ที่โรงเลี้ยงช้าง10ทิศนะคะ เพราะ เป็นระยะทาง ที่ไกลและก็ไม่สะดวกในการดูแลนะคะ ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้น เราก็ต้องอยู่ดูแลเขาตลอดนะคะ แล้วช้างของเราอีก3เชือกที่บ้านก็จะไม่ค่อยก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะคะเราเลยอยากพาพรทิพย์มาไว้ที่บ้าน กับพี่น้องของเขานะคะที่เคยอยู่ ด้วยกันตลอดนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะฝากทำบ้านให้กับพรทิพย์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ